สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะฮะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เอกา Channel อีกครั้ง หายไปนานเลยนะฮะ ประมาณ สาม สัปดาห์เลยเนาะ เว้นช่วงห่างระหว่าง อี พี หนึ่งร้อยสิบสาม กับ อี พี หนึ่งร้อยสิบสี่ เนาะ นานไปนิดหนึ่งนะฮะ เพราะเอกาไม่ค่อยมีเวลาเนาะ วันนี้เอกามากับเมนูพิเศษนะฮะ ชื่อว่าเนยกวนหรือปนมัตถ์เนาะ มีความพิเศษยังไงนั้น ตามไปดูกันเลยนะฮะ อ่า ชื่อชื่อว่าเนยกวนนะฮะ ก็ต้องมีเนย butter หรือมัคคานีนะฮะ เอกาใช้ หนึ่งร้อยแปดสิบ กรัม และก็เชดดาร์ชีสนะฮะ สองร้อยห้าสิบ กรัม น้ำตาลเอกาใช้นิดเดียวนะฮะ สามช้อนโต๊ะเนาะ แบบมันเน้นว่าไม่ไม่หวานเนาะ จากนั้นก็เป็นนมนะฮะ ห้าสิบมิลลิลิตร เนาะ อ่า อันนี้ไม่ใส่เกลือนะฮะ เพราะว่าในชีส เชดดาร์ชีสเขาก็จะมีความเค็มอยู่มากพอสมควรเนาะ จากนั้นเอกาใส่เนยตั้งกระทะไฟเบาๆนะฮะ ใส่เนยลงไป อันนี้เอกาทำแบบบ้านๆเนาะ นี่ละลายเนย จากนั้นเราก็จะใส่เชดดาร์ชีสนะฮะ สองร้อยห้าสิบ กรัม ประมาณ สิบสอง แผ่นเนาะ แกะแบบนี้แกะลงไปเลยนะฮะ นี่ปนมัตถ์หรือเนยกวนนะฮะ เป็นอาหารที่เรียกว่าหนึ่งในสัตตาหกาลิกะเนาะ สัตตาหกาลิกะก็คืออาหารที่พระสงฆ์สามารถรับประเคนไว้ได้ และฉันได้ภายใน เจ็ด วันเนาะ ก็จะมี ห้า ชนิดนะฮะ ก็คือเนยใส เนยข้น น้ำมัน น้ำผึ้ง หรือและก็น้ำอ้อยเป็นอันสุดท้ายเนาะ เนยใสเนี่ยเอกาสาธิตให้ดู อี พี ที่ หนึ่งร้อยสิบสาม หรือกีหรือเนยอินเดียนะฮะ อันนั้นจะเป็นเนยใสเนาะ วันนี้จะเป็นเนยข้นเนาะ เนยกวนหรือปนมัตถ์เนี่ยจัดอยู่ในประเภทเนยข้นเนาะ นี่ จากนั้นใส่น้ำตาลลงไป สาม ช้อนโต๊ะนะฮะ เอกาไม่อยากให้หวานมากนะฮะ ถ้าใส่หวานมากก็จะอร่อยขึ้นเนาะ แต่ว่ารักแบบว่าเน้นสุขภาพไม่ต้องหวานมากนะฮะ นี่ จากนั้นใส่นม ห้าสิบมิลลิลิตร ลงไป อันนี้นะฮะ อันนี้จะสามารถพระสงฆ์สามารถทานได้นะฮะ ฉันได้เนาะ ขออภัย พระสงฆ์สามารถฉันได้ในยามวิกาลนะฮะ ก็คือใช้ลิ้นแบบว่าละเลียดลงไปในคอไม่ต้องเคี้ยวนะฮะ ก็คือในพระวินัยสงฆ์เนี่ยก็คือศีลข้อหกเนาะ วิกาลโภชนะเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามินะฮะ ก็คืองดเว้นจากการฉันสิ่งของในยามวิกาล ฉันอาหารในยามวิกาลนะฮะ ก็คือหลังเที่ยงวันไปจนถึงรุ่งเช้าของอีกวันใหม่ถึงจะฉันได้เนาะ แต่ทีนี้เนี่ยพระสงฆ์ในปัจจุบันก็ทำงานเยอะขึ้นนะฮะ แบบใช้แรงแรงเยอะขึ้นเนาะ แล้วบางทีก็ก็อาพาธนะฮะ ไม่สบายเนาะ ก็จะต้องมีตัวอาหารที่ให้พลังงานเนาะ นะฮะ ไปช่วยนะฮะ นี่พระสงฆ์ก็ถือศีล สองร้อยยี่สิบเจ็ด ข้อนะฮะ ข้อหกก็จะลำบากหน่อยในการเวลาจะป่วยนะฮะ ก็ต้องมีปนมัตถ์หรือเนยกวนเนาะ ซึ่งอุดมไปด้วยสารอาหารมากมายนะ ให้พลังงานสูงมากนะฮะ ทั้งเนยซึ่งเป็นไขมัน ไขมันล้วนเลยนะฮะ ไขมันเนยเนาะ ให้พลังงาน เก้า แคลอรี่ต่อกรัมเนาะ แล้วก็ในส่วนของนมชีสก็คือนมนั่นแหละเนาะ ก็จะมีนอกจากโปรตีนและแคลเซียมแล้วก็ยังมีวิตามินแบบอย่างอื่นด้วยเนาะ วิตามินและแร่ธาตุ แร่ธาตุก็จะเป็นธาตุเหล็กนะฮะ ธาตุเหล็กมีอยู่บ้าง แล้วก็วิตามิน บี หก บี สิบสอง แล้วก็วิตามิน เอ นะฮะ ก็ให้สารอาหารเยอะมากเลยเนาะ ก็ช่วยได้เยอะนะฮะ จากนั้นเราก็กวนลงไปนะฮะ นี่ กวนไปแบบนี้ประมาณ สามสิบ นาทีเขาก็จะเริ่มข้น แนะนำว่าให้กวนบ่อยๆนะฮะ อย่าระวังเขาจะไหม้เนาะ เดี๋ยวเนื้อเขาจะไม่เนียนนะฮะ พอไหม้เสร็จปุ๊บเขาก็จะเป็นสีน้ำตาลนะฮะ นี่พอเรากวนเสร็จแล้วเนยเขาก็จะแยกตัวออกมาเป็นเนยใสกี เราก็สามารถรินใส่ภาชนะเก็บเอาไว้ได้นะฮะ เอาไว้ทำอย่างอื่นเนาะ เสร็จแล้วเราก็เอาใส่ภาชนะกรุลงไปใน ถาด อะไรก็ได้นะฮะ เป็นแผ่นบางๆ กดให้เนียน จากนั้นเราตัดเป็นชิ้นนะฮะ ใช้มีดตัดดีกว่า ถ้าใช้กรรไกรตัดเขาจะแตกนะฮะ เอกาก็จะตัดเป็นชิ้นเฉลียงแบบนี้เนาะ ชิมดูก็จะมีความเค็มๆนิดนึง แล้วก็มีหวานปลาแรมปลาแรมเนาะ ให้พลังงานดีมากเลย โอเค สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เอกาด้วยนะฮะ วันนี้ อี พี หนึ่งร้อยสิบสี่ ไปก่อนละฮะ บาย